กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของช่างคุยเรื่องบ้านค่ะยังอยู่กับเบนแล้วก็คุณไก่เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมก็โทรเข้ามาได้เหมือนเดิมถามคำถามได้ศูนย์
ครับ ครับ อืมตอนนี้โทรได้แล้วครับ
สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม สี่ถึงห้า
ครับ
จริงๆถามได้ทุกเรื่องเลยแล้วก็ในส่วนของเบรกแรกที่เราคุยกันในส่วนของบ้าน
ครับ
เอส ซี จี Heim
ครับ
สงสัยอะไรก็โทรมาถามได้
ครับ
เนอะมีบางอย่างเอ๊ะฟังดูเอ๊ะยังงงๆอยู่
ครับ ยังสงสัยโทรมาคุยกับเราได้แต่ว่าข้อมูลที่เอาเป็นว่าท่านโทรมาคุยกับเราเนี่ยเราจะให้ข้อมูลได้ในระดับหนึ่ง
อ่าค่ะโทรมาคุยได้ ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดท่านอยากรู้ข้อมูลแล้วมีโอกาสในการสร้างแบบไหนยังไง หรือลองไปดูรูปนี้นิดนึงเมื่อกี้ที่เบนถามว่ามันสามารถทำใหญ่ได้กว่านี้หรือเปล่า
ค่ะ อ่ะ
นี่คือแบบบ้านที่ใหญ่ได้
เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้เป็นสาม
ครับ อืม
ห้องนอน
อันนี้มันเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้าน modular นะครับ มันจะมาเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเนี่ยเราจะขยายเป็นสองล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้าล็อกนะครับ
ค่ะ อืม
ขยายตามต้องการได้เลย
อื
นะครับอ่าอันนี้อันนี้คือบ้าน
ม
modular หรือว่าบ้านจาก เอส ซี จี Heim นะครับ
ค่ะ อ่า
อ่าเรากลับมาเรื่องนี้ทีนี้พอมาเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยพูดถึงบ้านเนี่ยแหมต้องต้องพูดละอันนี้ผมขออนุญาตยังไม่เอ่ยชื่อโครงการนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าโครงการนี้ไม่แก้ไขให้กับลูกบ้านหลังนี้นี่นะผมผมจะเอาชื่อโครงการมาพูด
อ่ะ
อ่าจะทำหน้าที่แบบพันทิปเลย
เป็นกรณีมา
คือคืองี้เนื่องจากว่าแฟนรายการเราต้องบอกว่าเอ่อมีอยู่ช่วงหนึ่งผมตอบคำถามครับ
<laughs> ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวนะพันทิปนี่หมู่บ้านเดียวกันได้เลยเป็นไปดูเหมือนกัน
เออไม่อะไอ
<laughs> หมู่บ้านนะคะหรือว่า
ผมก็จะว่าเนี่ยเขายังไม่ได้ขึ้นในพันทิป
อ๋อเคยเห็นอยู่นะในพันทิป
อ่าเขาเขามาถามผม ผมผมก็ไปตอบในพันทิปอยู่ด้วยแหละนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าท่านนี้มีปัญหาไม่แน่ใจว่าเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะเพราะว่าผมช่วงช่วงสักเดือนหนึ่งเนี่ยยอมรับว่าเข้าตอบคำถามในเว็บไม่ทัน
ค่ะ อ่าค่ะ อืม
พันทิปก็ไม่ได้ตอบเพิ่งมาเมื่อวันสองวันเนี้ยได้ไปตอบตอบแล้วไปเจอคำถามเนี้ยคือปูกระเบื้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปตรวจรับบ้านเซ็นรับมอบแล้ว
อ้าว
แต่ปรากฏว่าพอไปเคาะไปเคาะมาเนี่ยกระเบื้องแตกหมดเลย
อ้าวแต่งหมดเลย
ทั้งกระเบื้องทั้งพื้นแตกหมดเลย
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ได้เทพื้นไว้ให้แล้วไปปูกระเบื้องซึ่งมันเป็นเป็นปูนทรายธรรมดาไง
เคาะก็แตกแล้วค่ะคุณไก่ถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ้โหผมบอกผมเห็นรูปปุ๊บผมถามเลยว่าโครงการอะไรท่านส่งมาให้แล้วว่าโครงการอะไรเดี๋ยวผมจะไปตอบต่อว่าท่านไปเจรจานะแล้วเจรจาบอกเลยว่า
อือหือ แล้วทำยังไงคุณไก่เซ็นรับไปแล้วอะ
คือคืองี้ผมว่าวันนี้ถึงคันเซ็นรับไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยถ้าพูดตรงๆนะผมว่าเข้าข่ายกลเขาเรียกเข้าข่ายอะไรเดียเข้าข่ายแบบ
หลอกลวงอ่ะหลอกลวงไหม
หลอกลวงอ่ะ หรือเข้าข่ายแบบท่านหมกเม็ดอ่ะ
อ่าบอก
คือคือเขาไม่เขาไม่ปูกระเบื้องโดยที่ไม่มีการปูพื้นนะ
ไม่บอก เดี๋ยวก่อนแสดงว่าเป็นทั้งหมู่บ้าน
ครับ ไม่แน่ใจ
อืม
อันนี้ไม่ได้อย่าอย่าพูดว่าเป็นทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยอันนี้อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับหมู่บ้านก่อนนะ
อ่าค่ะ
หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยเวลาสร้างบ้านเขาไม่ได้ใช้ผู้รับเหมารายเดียว
อ๋ออาจจะแยกผู้รับเหมาแถวโซน A โซน
อ่า อย่างอย่าง
B โซน C ไป
อ่าจริงๆอย่าว่าแต่โซน A โซน B เลยคุณเบน เนี่ยอย่างที่ผมไปซื้อมาเนี่ยสามหลังติดกันนะผู้รับเหมาสามเจ้า
สี่หลัง <chuckles> โอ้โฮ
คือคือเนื่องจากบางทีมันต้องขึ้นพร้อมกันเพราะพอขึ้นพร้อมกันในโซนเนี้ยปั๊บเนี่ยเขาต้องใช้ผู้รับเหมามากกว่าหนึ่งเจ้าในการทำงานเพื่อให้ให้เสร็จนะครับเพราะเนี่ยการปูกระเบื้องโดยใช้ปูนทรายเนี่ยปูได้นะแต่วิธีการปูหนึ่งท่านต้องมีพื้นก่อนคือท่านต้องเทพื้นคอนกรีตก่อน
อาค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
แล้วที่เราพูดเสมอว่าท่านใช้ปูนกาวหรือกาวซีเมนต์
ค่ะ
ในการปูกระเบื้องไม่ได้เนี่ยอันนี้อันนี้วันนี้เราไม่ได้ไม่ได้เตรียมกันก่อนพอดีผมนึกขึ้นได้ก็เลยก็เลยอยากพูด
อ๋อค่ะ อา
คือเราเราใช้ปูนกาวหรือกาวซีเมนต์ในการปูกระเบื้องเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
แต่วันนี้ผมอะเริ่มรู้แล้วว่าเราอะพยายามแนะนำให้ช่างใช้แต่ช่างอะใช้ไม่ได้ผมว่าไอเนี้ยฝากถึงสถาปนิก
ค่ะ อืม
เพราะเวลาทำแบบหรือทำอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ยครับ
ค่ะ
พื้นเนี่ยมันไม่ได้ระดับ
อ๋อ
พอไม่ได้ระดับบางทีมันต้องยกขึ้นมาอีก
หน่อยหนึ่ง
สองนิ้วสามนิ้วอะในขณะที่สองถึงสามนิ้วเนี่ยเราไม่สามารถใช้ปูนกาวได้เพราะปูนกาวเวลาปูมันหนากันเป็นมิลสามมิลห้ามิลถูกไหมครับพอปูไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใช้ปูนทรายปู
ค่ะ ใช่เป็นมิลใช่ อืม
แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งในการปูที่ช่างผมไปยืนดูนะครับก็โอเคตรงนี้หนึ่งเขาปรับพื้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
แต่เดี๋ยวมันต้องปูหนาบางทีตั้งเป็น สองสาม นิ้วเนี่ย
อืม
เขาจะมีวางไอ้ไอ้ปูนผสมทรายที่ที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้คลุกกันนะครับเป็นปูนผสมทรายลงไปก่อน
อาค่ะ อืม
แล้วเขาก็ใช้กาวซีเมนต์เนี่ยไล้หลังกระเบื้อง
ทับอีกทีหนึ่ง
อ่าไปปูถามว่าติดทนไหมจริงๆก็ไม่ทนเท่าไหร่แต่มันยังมีพื้นที่เป็นคอนกรีตอยู่ด้านล่าง
รองรับอยู่
อ่านะครับแต่ของหลังเนี้ยเจอปั๊บเนี่ยนะครับจากรูปเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ คือเคาะแล้วก็แตกเลย
แตกเห็นพื้นข้างล่างเลยใช่
อื ม
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่คือวันนี้เจ้าของบ้านอ่ะเขาเขาบอกเขาเขาเป็นทุกข์มาก
โอ้โฮ ทุกข์มากคุณไก่
นะครับเออ
แล้วต้องบอกว่าบ้านหลังหนึ่งนี่น้ำพักน้ำแรงทั้งชีวิต
ครับ ครับแต่จริงๆผมบอกว่าท่านเจอณวันที่ไม่อยู่เนี่ยขอให้ถือว่ามีความสุข
<chuckles> ถูกต้องค่ะ
อ่ามองบวกนะ
อามองบวก มองบวก
เพราะเรารู้ตั้งแต่วันแรกเพราะเนี่ยอย่างมากนะครับท่านก็ได้บ้านมาหนึ่งหลังตรงจุดนี้อาจจะเสียเงินเพิ่มนิดหน่อย
ค่ะ อา
แต่ให้รู้ว่านี่คือโครงการนี้เพราะเนี่ยถ้าโครงการเขารับผิดชอบผมว่านั่นคือสิ่งที่ดี
อืม
นะครับแต่มีโอกาสไหมที่ไม่รับรับผิดชอบก็อันนี้ตอบไม่ได้
อืม
นะครับแต่ท่านเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวทั้งจุดหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ consult ท่านไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดไม่ไปปุ๊บนะผมจะส่งขึ้นพันทิป
อืม
แล้วผมว่าขึ้นพันทิปนะแป๊บเดียวเรื่องแบบนี้
อืม
เออแล้วผมจะพูดในนี้แล้วเดี๋ยวผมจะบอกชื่อโครงการผมผมถือว่าอันเนี้ย
<chuckles> อาเดี๋ยวเรามาติดตามกัน
คือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยไม่ค่อยพูดเรื่องแบบนี้ให้สักเท่าไหร่แต่ว่าในกรณีนี้ผมรู้สึกว่าในมุมเจ้าของบ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออมันมันมันถูกเอาเปรียบ
อืม
นะครับในการก่อสร้างแต่ผมมีโอกาสคุยกับช่างอย่างอย่างเมื่อวันอาทิตย์ที่เจอช่างสมพรที่คุยกันเนี่ยไอเนี้ยก็ทำดีนะครับช่างที่ทำดีมีมีเยอะนะครับมีเยอะจริงๆในอย่างในเว็บไซต์ผมตอนนี้มีช่างที่อยู่ในในรายชื่อเนี่ยผมว่าสักสาม
ค่ะ
สามสิบกว่ารายแล้ว
ค่ะ
ในสามสิบกว่ารายเนี่ยผมให้ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
เป็นช่างที่ทำงานเนี้ยบ
ค่ะ
ใช้ได้ แต่มีบางคนที่พอติดต่อไป อันนี้ผมไม่เข้าข้างใครเลยนะ เจ้าของบ้านบอกว่าช่างคนเนี้ยเรียกราคาแพง
อืม
แต่ผมสัมผัสในการคุยบอกจริงๆเขาไม่ได้เรียกแพงหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่เพราะเขาไม่สามารถไปทำงานตรงนั้นได้ ดีที่สุดก็คือบอกราคานี้เพื่อเจ้าของบ้านหนี
อ๋อ อืม
แต่ความเข้าใจของเจ้าของบ้านอาจจะไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่อยากฝากถึงแฟนรายการเหมือนกัน
อืม
โอ้วันนี้เพลินเลย
เข้าไปดูได้นะคะใน
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก่ ดอท เน็ต
ครับ
เนาะมี
ครับ
มีกระทู้แบบนี้
มีมีกระทู้แบบนี้
มีมุมช่างมีบทความให้เข้าไปอ่านกัน
ครับ ครับ อืม
มีความรู้มากมาย
เมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ยผมนั่งตอบเมื่อ เมื่อคืนเนี่ยน่าจะไปไปสักประมาณสิบ สิบกว่ากระทู้ที่นั่งตอบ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 คือนั่งทำงานไปด้วยก๊อปไฟล์ไปด้วยตอบไม่หมด
อืม ค่ะ ยังตอบไม่หมด
อ่า เมื่อคืนพอดีนั่งเนี่ยเอาช่างคุยเรื่องบ้านขึ้นไปอยู่ใน ใน ในเว็บ คือใน
อ่าค่ะ
ในใน ในเว็บไซต์ กูไก่ ดอท เน็ต เนี่ยท่านติดตามรายการย้อนหลังได้ด้วย
อ่า ได้ด้วย
อ่า แล้วที่ติดตามย้อนหลังตรงนั้นเนี่ยท่านเข้าไปแต่ว่าผมยังไม่มีชื่อรายการที่เป็นช่างคุยเรื่องบ้านผมใช้อยู่ในคอลัมน์ของบ้านน่าอยู่
ค่ะ อืม อ่า บ้านน่าอยู่
อ่าท่านเข้าไปก็จะเจอเป็นรายการช่างคุยเรื่องบ้านอยู่ในนั้น
ก็มีเหมือนกัน
อ่า นะครับ เดี๋ยวต่อไป
ค่ะ
ต่อไปเรา เรามีวิธีแล้วที่เราจะเอาไฟล์ไปแล้วผมจะไป ไปโหลดขึ้นให้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
อ่าอัพขึ้นเรื่อยๆเนาะในส่วนของช่างคุยเรื่อง
ครับอืม ครับ
บางคนดูแล้วก็ดูรีรันตอนเช้าก็ไม่ทันคุณไก่
อืม อืม
เนาะ
พอรีรันตอนตีห้า
ตีห้าถึงหกโมง สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง
อ่า
คือกำลังออกจากบ้านอะ
ครับ แต่จริง สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ยเป็นเวลากำลังดีกับหลายหลายหลายคนพบผมรับโทรศัพท์บ่อยอยู่นะ
อืมค่ะ
คือเนื่องจากที่เนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกเบอร์มือถือผมไงใช่ไหมแต่ว่าอย่างอย่างผมไปอีกอีกช่องทาง
ค่ะ
เอ็ม คอท อย่างเงี้ย
อืม
ผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์
อืม
ท่านก็โทรมาก็ถามว่า คือถ้าโทรมาตอนสักเก้าโมงหรือบ่ายสองเนี่ยรู้แล้ว ว่าว่ามาจากไหน
อ่าของเราเป็นสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงจริงๆไม่มีเบอร์โทรแต่มี
อ่าครับ ครับ
ไลน์ ก็กูไก่รู้เหมือนกัน G O O G A I R U
อ่า ครับ ครับ
Instagram follow กี่ กี่คนแล้วคะ
เอ่อร้อยสิบแปดแล้วรู้สึกอืม
อ่าร้อยกว่าแล้วนะ
ร้อยกว่าแล้วร้อยกว่าแล้ว
ยิ้มเลย
โอ้ยแต่แฟนเพจนี่สามพันกว่าแล้วอืม
อ่าเข้าไปกดไลค์ใน Facebook กันได้
แฟนเพจนี่สามพันกว่าแล้วครับ ครับ
จริงๆมีหลายเรื่องราวนะใน Facebook เข้าไปดูกันจะมีแบบเป็น
ครับ
เค เค Knowledge
ครับ
ขึ้นมาว่า เอ๊ะ วันนี้มีเรื่องของท่อนะ เรื่องของการทาสีนะ
อืม ครับ
มีไอเดียหนึ่งเบนชอบมากเลยที่เป็นขวดอ่ะคุณไก่
ครับ อ๋อ
เป็นขวดคือไม่ต้องใช้หนังยาง
ครับ อืม
อ่ะ ท่านผู้ชมอาจจะงง
ครับ
ไปดูใน Facebook
ถ้าไปดูในใน Facebook คือคือคือตอนนี้จะบอกว่า
อ่ะไปดูใน Facebook ได้
Facebook เนี่ยส่วนหนึ่งผมเอาขึ้น แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมมีตอนนี้คือผมมีน้องทีมงานที่ที่มาช่วยทำข้อมูลให้
ทีมงาน อืม ค่ะ
แล้วเขาจะตั้งเวลาในการขึ้นมาให้เลยอ่าซึ่งปุ๊บขึ้นเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าจริงๆแฟนเพจเป็น
อืม
เป็นอะไรที่เราให้ความรู้
ค่ะ
ส่วนท่านที่ถามมาท่านไปดูท่านที่ถามมาในแฟนเพจเนี่ย
ค่ะ
ผมถ้าจังหวะตอบเร็วนะผมจะตอบปั๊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 บแต่จังหวะที่หลุดนะ คือจะหลุดหลุดยาวเลยแล้ว
ยาวเลย
แล้วมีท่านหนึ่งบ่นผมมาเลยว่า ถามไป
ก็ไม่ตอบ
ก็ไม่ตอบจะถามทำไมเนี่ย
งอนเลย
ผมก็รีบตอบให้เลยนะครับ
งอนเลย
เออ ไม่คือที่รีบตอบเพราะอะไรเพราะว่าท่านพูดมาอีกรอบหนึ่งเราเห็นไง
อ๋อ
แต่ช่วงจังหวะที่ท่านถามแล้วมันฟุบมันไปอืม
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ค่ะถามเนี่ย ถามใน Facebook ข้อเสียของมันคือมันรันไปเร็ว
เร็วใช่ครับ
เร็วมาก เพราะว่าอีกคนนึงมาตอบมันก็จะมาขึ้นเป็นคนแรกคนแรกแล้ว
อ่าใช่
ท่านผู้ชมอาจจะไปอยู่หลังๆอยากให้ถามใน
ครับ
เอ่อเว็บไซต์
ในเว็บมันยังอยู่
ถามในเว็บไซต์ แล้วก็มันจะเตือนตลอดด้วย
อ่า ใช่ใช่
จะเตือนเลยว่า เอ่อ คุณไก่ยังไม่ได้ไปตอบนะหรือว่ามาโพสต์ในของช่างคุยเรื่องบ้านก็ได้
ใช่ครับ
เซิร์ชภาษาไทยเลยค่ะ
ครับ
ช่างคุยเรื่องบ้านก็ถามมาได้เหมือนกัน
อืม ครับ
นะ ว่าแบบ
อืม
เอ๊ะ มีความ เอ่อ แบบเนี้ย บ้านเป็นแบบเนี้ย ส่งรูปมาด้วย
ครับ
ก็จะดีมากเลยว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาตอบในรายการ
ครับ
เนาะ หลายช่องทางกัน
อืม
วันนี้เมาส์เพลิน
ครับ เมาเพลินมาอะไรนะอะไรเมาเมามอย
เมาส์มอย
<laughs> เมาเพลินแหม
เป็นรายการแบบว่าเมาส์กันมันมาก
ใช่ใช่ใช่คือคือวันนี้พอคุยเรื่องบ้านสำเร็จรูปวันวันนั้นเหมือนกันที่จัดที่ทางเนชั่นเนี่ยพอคุยเรื่องบ้านคือคุยจนเกือบจบชั่วโมงเลยอะ
ค่ะ อืม
แล้วเพลินนึกขึ้นได้ว่าลืมบอกเบอร์โทรศัพท์ว่าท่านโทรมาแล้วท่านก็ไปโทรเบอร์ของของเนี่ยที่ผมบอกศูนย์
<chuckles>
แปด หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง เก้า ศูนย์ แปดเนี่ยท่านไปโทรถามปัญหาซึ่งบอกเขาตอบไม่ได้นะ
ค่ะ เขาตอบไม่ได้
อ่าเขาตอบไม่ได้เพราะว่าอันนั้นเขาเขา
เขาตอบไม่ได้นะ เขารู้เฉพาะทางเฉพาะในส่วนของบ้านเอส
อ่าใช่ใช่ ครับ
ซี จี ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ถามคุณไก่ไปแล้วว่า
ครับ
เอ๊ะ ระบบระบายอากาศเนี่ย คุยกันเรื่องภูมิแพ้
ครับ
ท่านผู้ชมคะ
อืมครับ
ภูมิแพ้เนี่ยเป็นหลายอย่าง เป็น เป็นแพ้อากาศนะ
อ่า ครับ
อ่ะ ด้วยความที่แบบ อาจจะนอนแอร์ตอนเด็กๆ
ครับอืม
แล้วก็อากาศเปลี่ยนก็เป็นแพ้อากาศได้
อืม
นอกจากนี้ยังมีแพ้ แพ้ เพ
แพ้แพ้อะไรนะ
เพพูดผิด <chuckles> รีบรีบแพ้เกสรดอกไม้แบบนี้
แพ้ อ่ะ อืม
บ้าน เอส ซี จี Heim นี่กรองได้ด้วยมั้ยคุณไก่
อาจจะพูดถึงสองอย่างนี้นะผมว่าสบายคือคืออย่างอย่างพูดถึงแพ้อากาศ
อืม ค่ะ
อ่าเพราะพอแพ้อากาศปุ๊บเนี่ยเนื่องจากว่าระบบเนี่ยมันจะมีการกรอง
ค่ะ
ส่วนคำว่าเกสรดอกไม้เนี่ยถ้าเราเอาดอกไม้ไปปลูกในบ้านเนี่ยไอเนี่ยแก้ไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดท่านปลูกดอกไม้นอกบ้านต่อให้มีเกสรเนื่องจากว่าตัวระบบที่มันดูดเข้าไปเนี่ยมันจะมีการกรอง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะมีการบำบัด
ค่ะ
วันนี้อากาศที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นอากาศที่ดี
ต้องบอกว่าพอบำบัดแบบนี้ความชื้นในบ้านก็จะลดลง
อ่าใช่มันจะเขาเรียกอะไรอุณหภูมิของความชื้นมันจะพอดีหรือบางคนแพ้ฝุ่น
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าท่านก็จะตัดปัญหาเรื่องนี้
อืมได้เลย
อ่าเพราะว่าใช่ฝุ่นพวกนี้มันก็จะน้อยเนื่องจากว่าเพราะบ้านเป็นเป็นระบบปิด
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่ท่านเปิดหน้าต่างปั๊บนะครับมันอาจจะมีฝุ่นหรือมีอากาศที่ที่ร้อนเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อท่านปิดและทำบำบัดเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนเดิมนะแต่นั่นแหละคือกินไฟเพราะระบบมันจะต้องบำบัดมันจะต้องเริ่มทำงาน
อืม อ๋อ คือไม่เปิดดีกว่า
ใช่ครับ
คือไม่เปิดดีกว่า ถ้าสมมติว่าเปิดเนี่ยจะกินไฟ
อืม
แต่ถ้าปิดไว้ก็คือระบบก็จะทำงานปกติเหมือนเดิม
ใช่ครับ อ่าใช่ครับนั่นนั่นคือคือข้อข้อดีของมันในการที่ครับ
อืม ค่ะ แล้วแอร์ด้วยความที่บ้านใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
คุณไก่ระบบระบายอากาศด้วย
ครับ
แล้วแอร์ต้องใช้ตัวเล็กตัวใหญ่ เหมือน เหมือนใช้ตัวใหญ่เหมือนบ้านธรรมดาไหม
จริง จริงๆไม่แอร์เนี่ยเขาใช้ตัวตัวเล็กอ่าจริงๆแอร์เนี่ยสมมติบ้านบ้านห้องหนึ่งเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เอ่อระหว่างท่านติดแอร์สองหมื่น บี ที ยู
ค่ะ
กับท่านติดแอร์ไม่ใช่สองหมื่นต้องประมาณสองหมื่นสี่พันกับท่านติดแอร์ตัวละหมื่นสองพันสองตัวเนี่ย
สองหมื่นสี่ อืม
เชื่อไหมว่าติดแอร์หมื่นสองพันสองตัวประหยัดกว่า
หืม เหรอคะ
อืมอ่า ติดแบบไหนว่ามันมีเทคนิคในการติด
นั่นน่ะสิคะ อามีเทคนิคมาท่านผู้ชม
หนึ่งตัวละ หมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยราคาถูก
ค่ะ
ถูกกว่า สองหมื่นสี่พัน
ถูกกว่าใช่
แน่นอนเผลอๆซื้อสองตัวเนี่ยยังถูกกว่าซื้อ สองหมื่นสี่พันบีทียู
สองหมื่นสี่พันตัวเดียว
อ่าอันนี้ถูกกว่าหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
อันที่สองเวลาท่านติดแอร์เนี่ยท่านติดแอร์สองด้านสมมติห้องห้องห้องอยู่อย่างนี้ท่านก็ติดแอร์สองด้านพอติดแอร์สองด้านเนี่ยอ่าขั้นจะหันหน้าควรจะหันหน้าเข้าหากันหรือว่าสองข้างหันไปอย่างนี้แต่ให้ดีท่านหันหน้าเข้าหากัน
ค่ะ หันหน้าเข้าหากัน อา ค่ะ
นะครับพอท่านติดสองด้านเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับตอนที่ท่านเปิดแอร์เนี่ยถ้าสมมุติเราอยู่บ้านไม่ใช่บ้านของ เอส ซี จี Heim นะ
ค่ะ
เราอยู่บ้านทั่วๆไปเนี่ยเรากลับบ้านตอนเย็นปั๊บนะครับภายในบ้านเราอุณหภูมิมันจะอบอ้าว
อืม
ท่านเปิดแอร์ได้แต่ก่อนเปิดแอร์นะครับวิธีการที่ทำให้ให้ประหยัดไฟนะท่านเปิดหน้าต่างรอบบ้านก่อนเพื่อให้อุณหภูมิภายในบ้านนะครับมันถูกระบายออก
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วท่านเปิดแอร์ในขณะที่หน้าต่างยังเปิดอยู่นะ
คือเปิดหน้าต่างแป๊บหนึ่งแล้วก็เปิดแอร์ด้วย
ครับ ครับ แล้วก็เปิดแอร์แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยนะสักห้านาทีเนี่ยท่านค่อยปิดหน้าต่าง
อื
นั่นหมายถึงว่ามันจะทำให้ระบบทำความเย็นเนี่ยหนึ่งทำความเย็นเร็วขึ้น
ม ค่ะ
อ่าพอเย็นเร็วขึ้นโอ้โหเปลืองไฟตายชักเลยเพราะเปิดแอร์ทั้งสองตัวท่าน
นั่นน่ะสิคะ แล้วเปิดหน้าต่างด้วยอะ
อ่ะแต่จริงๆตอนเปิดหน้าต่างเนี่ยเราเปิดเพื่อเอาความร้อนออกก่อน
อ๋อ
อ่าแต่พอหลังจากสักพักหนึ่งเนี่ยท่านปิดหน้าต่างปุ๊บนะครับแอร์ก็จะทำงานปกติแล้วพอเปิดไปสักสองชั่วโมงท่านปิดแอร์ตัวหนึ่ง
ค่ะ อา เทคนิคเยอะจริง
อ่าท่านก็จะเหลือแอร์ตัวเดียวยิ่งถ้าเกิดเป็นห้องนอนนี่นะถ้าห้องนอนใหญ่นี่นะท่านเปิด
ๆค่ะ
สองหมื่นสี่พัน ติดแอร์ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยนะท่านเปิดทั้งคืนก็คือสองหมื่นสี่พัน
ใช่ต้องใช่ค่ะถูกต้อง
ถูกไหมมันจะเย็นฉ่ำบุราเลยแต่
แล้วพอดึก ๆ อากาศก็ยิ่งยิ่งลดลงอีกนะคะ
ถูก ใช่แต่ถ้าติด หมื่นสองพัน เนี่ยท่านตั้งเวลาเลยนะสี่ทุ่ม
อะ
ปิดตัวหนึ่ง
แล้วก็เปิดอีกตัวหนึ่งไปจนถึงเช้า
ก็เปิดอีกตัวไปถึงเช้า
ก็สลับกัน สอง ตัว
อ่าและถ้าเกิดท่านให้ประหยัดกว่านั้นนะท่านซื้อพัดลมที่มันสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้
อื
พอหลังจากที่ปิดอีกตัวหนึ่งปั๊บนะครับท่านมีพัดลมอีกตัวหนึ่งนะเปิดเบาๆ
ม ค่ะ
มันจะช่วยในการกระจายความเย็นภายในห้องให้เราเป็นอย่างดีเลยแล้วท่านจะนอนแบบอากาศเย็นแล้วประหยัดไฟเพราะอะไรเพราะพัดลมเนี่ยมันสามารถปรับความแรงได้อยู่แล้ว
อืม โอ้โฮ ค่ะใช่ ถูกต้อง
นะครับแล้วแอร์ที่ท่านเปิดเนี่ย
แล้วก็ปรับทิศทางได้อยู่แล้ว
อ่ามันปรับทิศทางได้เนี่ยคือการที่เราคือผมเอาหลักการนี้มาจากไหนจริงๆจริงๆต้องบอกว่าไม่ไม่ได้มีใครสอนนะครับผมก็ประยุกต์ผมก็ไม่ได้ไอเดียจากบ้านสวีเดนเฮาส์ที่บ้านสวีเดนเฮาส์เนี่ยเขาอาจจะต่างกับ
อืม อืม
เอส ซี จี Heim ตรงที่ว่าหน้าต่างเขาสามารถเปิดได้รอบทิศทาง
อาเขาจะบีบได้ตามทิศทางลม
บ้านสองร้อยเจ็ดสิบห้าตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยนะครับติดแอร์ตัวเดียวประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ติดพัดลมอีกหนึ่งตัวบนฝ้าเพดาน
อื้อฮือ
เขาเปิดให้หน้าต่างอากาศเข้านะครับเพราะเนี่ยมันจะเย็นเวลาตกกลางคืนเนี่ยเขาก็เปิดแอร์แล้วก็ใช้พัดลมช่วยแต่สุดท้ายเราให้เขาติดเพิ่มอีกตัวหนึ่งตรงที่ว่าเขามีห้องนอนอยู่
อา อ๋อค่ะ
ซึ่งมันคงตลกน่าดูเหมือนกันที่กลางคืนนอนห้องนอนแต่ว่าเปิดแอร์เปิดแอร์ไว้แล้วก็ให้ให้มันพัดลมเข้าไปเนี่ยก็เลยติดติดอีกห้องนึงครับเอออย่า
<chuckles> ติดอีกอา อีกตัวหนึ่ง
อย่าอย่าอย่าพึ่งนั่นมันนั่นจนเกินไปอ่าเพราะเนี่ยเขาจะเย็นซึ่งบ้านสองชั้นของอย่างของสวีเดนเฮาส์เนี่ย
<chuckles> อา ค่ะ
ดูสองชั้นนะแต่พอขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขามีชั้นลอยด้วย
อ๋อ
แล้วเข้าไปนี่โอ้โหเนี่ยคือคือถ้าถ้ามีโอกาสนะผมจะพาเบนไปไปดู
อ่ะไปดูกัน
แล้วไปถ่ายทำที่นั่นเก็บบรรยากาศโอ้โหอย่างนี้เลย
เย็นมาก
เอ่อคุณอิชิกาวะพูดไทยเกือบชัด
<laughs> เกือบชัดด้วยนะคะท่านผู้ชม
เกือบชัดแต่แต่ฟังแกรู้เรื่องอ่าฟังแกรู้เรื่องแกก็ฟังเรารู้เรื่อง
อืม แต่อยู่อยู่ที่ไหนล่ะคะนี้
อยู่ไม่ไกลฉะเชิงเทรานี่เองอืม
ฉะเชิงเทราอืมแต่มีแต่มีใกล้ๆที่ไปดูได้เลย
ไม่ไกลไม่ไกล
ซี ดีซี
ซี ดี ซีอ่าพูดถึงบ้าน เอส ซี จี Heim ซี ดี ซี ถ้าเกิดท่านสนใจนะครับเบอร์ที่เราให้ไปเมื่อกี้ก็คือศูนย์ แปด หนึ่งเดี๋ยวนะเราจดให้สักนิดนึงก่อนหมดเวลา
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
อืม นะครับนี่เลยอ่า
แปดสามสี่สองเก้าศูนย์แปดอ่ะ
ครับ เบอร์นี้ท่านโทรไปสอบถามได้นะครับก็บอกว่าจากช่างคุยเรื่องบ้านหรือบอกจากผมให้มาก็ได้อันที่หนึ่งถ้าท่านอยากดูของจริงหรือคนให้คำแนะนำแบบชัดเจนนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปเลยก็คือที่ ซี ดี ซี ตรงเลียบทางด่วน
อืม เป็นบ้านตัวอย่างเลย
เป็นบ้านตัวอย่างให้ดูเลยครับแล้วเขามีบ้านที่เป็นอีกหลังหนึ่งผมก็ไม่ได้เข้าไปดูเพิ่งรู้
อ๋อค่ะ
ว่าท่านซื้อแล้วเนี่ยเขาพาไปดูวัสดุเลย
อ๋อ คือพาไปดูวัสดุเลย
วัสดุที่จะใช้อยู่ตรงนั้นเลย
วัสดุแบบนี้แหละ เอามาทำบ้านเรานะ
อืม ใช่
อืม
หรือไปในงานบ้านและสวน
ค่ะ
ในงานบ้านและสวนเขาออกบูธ
ราคาพิเศษ
ราคาพิเศษ สี่จุดเก้าเก้า แต่ว่าราคาพิเศษเนี่ยในงานบ้านและสวนหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกา
อ่าแต่ท่านผู้ชมไปดูก่อนได้ใครที่สะดวกไปงานบ้านและสวนก็ไปงานบ้านและสวนจะได้ดูนวัตกรรมใหม่ๆด้วย
อืม ครับอืม ครับ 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 ครับ
รวมถึงใครที่สนใจบ้าน เอส ซี จี Heim ก็ไปดูได้ที่
ครับ
ซี ดี ซี
คือคือไม่มากเบอร์เมื่อกี้ที่ขึ้นไปเนี่ยนะแล้วคนที่สนใจจะสร้างบ้านนะไม่มากขอสักสิบสายพอโทรไปหาเขาแต่ตอนกลางวันนะอย่าโทรตอนนี้นะครับเผื่อเดี๋ยวแกจะนอน
อ่ะลองโทรไปถามดู <laughs> อ่า ลองโทรไปถามติดต่อกันดูสำหรับคนที่มีที่ดินอยู่แล้วต้องบอกว่า
อ่า ครับ ใช่ใช่ครับ
เอส ซี จี Heim เนี่ย หนึ่ง ไม่ปวดหัวเรื่องของช่างแน่นอน
ครับ โอ้แน่นอนครับ
สองคือได้งานคุณภาพและที่สำคัญคือสุขภาพ
ครับ สุขภาพ
อันนี้ซื้อไม่ได้นะท่านผู้ชมต้องบอกก่อน
โอ้โหอันนี้อันนี้ไม่ได้ครับแล้วแล้วผมว่าชีวิตท่านท่านจะ
ใช่
คือคือถามว่าผมวันนี้ถ้าผมมีที่นะผมก็ซื้อ
อ่ะ ใช่
เอ่อผมก็ซื้อจริงเมื่อก่อนเนี่ยผมมีโอกาสมีโอกาสขายวัสดุเข้าไปที่นี่ด้วยซ้ำไปนะอ่าเมื่อเมื่อหลายปีก่อนนะตอนที่เขาเริ่มเนี่ยเพราะเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็รับแผ่นดินไหวเรื่องโครงและโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับแข็งแรงครับ
อื ม ค่ะ อืมการันตีได้
ถ้าไม่ต้องกลัวแล้วเป็นเหล็กไม่ใช่เหล็กธรรมดานะเป็นเหล็กที่มีการชุบอย่างดี
แล้วก็การันตีดูแลถึงยี่สิบ
ครับ
ปีด้วยกัน
อืม
โอ้โห
แล้วไม่ใช่ยี่สิบปีอย่างเดียวนะสมมติเกิดอะไรเสียขึ้นมาเนี่ยฮัลโหล
ไม่ต้องแล้วค่ะ ปกติเราจะแบบอยู่บ้านอุ้ยบ้านทำไงดี
อืม
โทรช่าง ช่างเบอร์ไหนเนี่ยโทรไป
อืม
อ๋อ วันนี้ผมไม่ว่างครับ
ครับ
จบเลย ท่านผู้ชมเครียดเป็นทุกข์
อืม ใช่
อันนี้มี
ฮัลโหลอ่าเดี๋ยวมีคนดูแล
ฮัลโหลอย่างเดียว ฮัลโหลแล้วก็ชี้อย่างเดียว
ใช่ใช่อืม
อ่ามีคนมาดูแลให้ถึงบ้านท่านเลย
ครับ ครับ
นะ ใครที่สนใจก็โทรได้อย่างที่คุณไก่บอกไป หรือว่าเดี๋ยวคุณไก่โพสต์ใน Facebook ไหมคะ มีไปโพสต์ไหมอ่า
มีมีมีผมโพสต์ไปแล้วครับโพสต์โพสต์ไปใน
เดี๋ยวไปโพสต์ใน Facebook เนอะ
Facebook แล้วครับ
ท่านผู้ชมที่อาจจะดูเบอร์ไม่ทันไปติดตามได้ใน
ครับ
Facebook ค่ะกูไก่รู้
ครับ
G W O G A I R U
ครับ
ติดตามกันได้เนาะช่างคุยเรื่องบ้านค่ะ
ครับ ครับ
วันจันทร์ดีๆแบบนี้พบกับเบนและคุณไก่ค่ะ สองทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ วันนี้เบนและคุณไก่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ